ครับสวัสดีครับภูสิทธิ์ตองสงนะครับประธาน ยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์นครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ก็ได้ลงพื้นที่มาเยี่ยมศูนย์เครือข่ายศูนย์ บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่อำเภอจุฬาภรณ์นะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช นะครับ ก็วันนี้มีภารกิจ ร่วมกับทาง เจ้าของศูนย์ เครือข่ายศูนย์บ่มเพาะนะครับ แล้วก็ เราจะมาออกแบบเพิ่มเติมนะครับ เพื่อให้พื้นที่มัน สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะรองรับ ทีมงานเครือข่าย เกษตรกรรุ่นใหม่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช และก็ของจังหวัดอื่นๆนะครับ ที่จะเข้ามาศึกษาดูงานครับเดี๋ยวจะพาไปเดินชมในพื้นที่ ต่างๆ ทางด้านหลังของศูนย์ เครือข่ายครับ เดี๋ยวเราไปชมพื้นที่ด้านหลังกันเลยครับ
ผมธนธนชูเจยังนะครับ แล้วก็วันนี้มากับพี่ธงนะครับผู้วสิทธิ์ตองทรงนะครับประธานยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์นครศรีธรรมราชครับ ผมเองเนี่ยวันนี้ก็รู้สึก ยินดีและก็ดีใจนะครับที่ได้นำเสนอคลิปนี้ครับในพื้นที่ตรงนี้เป็นที่รอมๆผมเองก็อยากที่จะ ลงนะครับจริงๆแล้วก็ตอนแรกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลงพืชได้ลงไปดีนะครับเพราะว่ามันรอมมีต้นไม้ใหญ่ๆนะครับติดกับ ลำห้วยลำคลองปะเนี่ยครับบรรยากาศแบบเนี้ยครับถ้าเรามีเนี่ยเดี๋ยวให้พี่ธง ได้เหลาได้บอกนะครับว่าเพื่อว่า ได้รับคำแนะนำดีๆถือว่าเป็นองค์ความรู้ที่ได้แชร์ซึ่งกันและกันนะครับเดี๋ยวพี่ธงได้แนะนำตัวเลย
ครับก็สวัสดีอีกครั้งนะครับผู้ว่าที่ตองส่งนะครับประธานยังสามารถนครศรีธรรมราชนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับทางพีธนาธนชูชยังนะครับได้ เชิญชวนเข้ามาชมนะครับส่วนหลังบานนะครับถึงผมเดินดูรอบๆแล้วนะครับจะเป็นส่วนประมาณว่า ปลูกพืชหลายๆอย่างในแปลงเดียวกันนะครับก็ดูแล้วน่าจะเกิน5ระดับนะครับมีตั้งแต่ระดับสูงระดับกลางระดับล่างระดับใต้ดินก็มีนะครับแต่ว่าจุดประสงค์ของวันนี้นะครับที่จะให้เข้ามาดูนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ยังพอจะมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับถึงยังจะแซมพืชได้อีกพอประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการใช้พื้นที่ว่างเป็นประโยชน์นะครับถือว่าถ้ามาแลแปลงเนี่ยนะครับถือว่าคุ้มค่ามากนะครับทุกพื้นที่ทุกตารางนิ้วนะครับปลูกแล้วก็ ใช้พื้นที่ เป็นประโยชน์มากมากมากเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะแนะนำวันนี้ในเรื่องของพื้นที่ที่พอจะมีว่างอยู่บ้างปลูกได้ในพื้นที่รวมก็คือตัวโกโก้ นะครับโกโก้ก็มันจะจอบแซงแค่ประมาณ 60% 70% เองนะครับมันจะไม่จอบแซง 100% นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่นี้ที่ผมเดินดูเนี่ยนะครับโกโก้ก็สามารถแซมได้อีกตัวหนึงนะครับแล้วก็อีกตัวหนึงนะครับที่สามารถแซมได้ก็คือในส่วนของกลุ่มสมุนไพรนะครับเพราะสมุนไพรเนี่ยมันจะไม่จอบแทรกเหมือนกันการใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับแล้วก็การปลูกไม้ หลายๆชนิดรวมกันนะครับพึ่งพาอาศัยกันนะครับแบบ นิเวศนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเรียนรู้ที่น่าสนใจนะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับ
ครับครับโอเคครับพี่ธงครับฉะนั้นก็ เพื่อนๆก็คงได้เห็นรายละเอียดนะครับแล้วก็เดี๋ยวในส่วนของบอยบอสพื้นที่ผมจะเก็บภาพนะครับแล้วก็ให้ทาง พี่ธงได้คุยไปแนะนำไปนะครับแล้วก็ไปดูบรรยากาศของ พื้นที่กันนะครับจะได้ออกแบบดูว่าน่าจะลงอะไรเท่าใดกันนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเราเดินไปกันล่างนี้เลยนะครับพี่ธงไปครับ
ไม่ต้องเป็นรองเป็นรำถ้าพบไอ้คนแบบนั้นก็แค่คนหมดรักกันก็ปล่อยมันทิ้งไปประสบการณ์มันสอนยินยอมรับความเจ็บให้ได้หัดรักอย่ากลัวเสียใจร้องไห้ให้ตายก็ไม่เป็นผลเมื่อคนเขาไม่รักก็อย่าไปรักเขาเมื่อคนเขาไม่สนก็อย่าไปสนใจอย่าเก็บมันมาใส่ใจเก็บน้ำตาไว้ห้ามไม่ดีว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกหัวใจคืนคมรักทมอุราอกหักเป็นธรรมดานี่คือปรัชญาของสื่อปอยกายไม่ใช่หน้าเหมือนพ่อไม่ใช่หน้าเหมือนแม่ไม่ต้องสน ต่อยร้องไห้น้ำตาหล่นเขาคงไม่กลับคืนมา จะร้องไห้ฟูมฟายให้มันได้อะไรเมื่อคนมันจะไปก็ปล่อยไปอย่าไปรังถ้าคนมันมารักก็อย่าไปรักช่างมันหัดรักอย่ากลัวช้ำ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่ใช่หน้าเหมือนพ่อไม่ใช่หน้าเหมือนแม่ไม่ต้องสน ต่อยร้องไห้สักกี่หนเขาคงไม่กลับคืนมา จะร้องไห้ฟูมฟายให้มันได้อะไรเมื่อคนมันจะไปก็ปล่อยไปอย่าไปรังถ้าคนมันมารักก็อย่าไปรักช่างมันหัดรักอย่ากลัวช้ำ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่ต้องเป็นรองเป็นรำถ้าพบไอ้คนแบบนั้นก็แค่คนหมดรักกันก็ปล่อยมันทิ้งไปประสบการณ์มันสอนยินยอมรับความเจ็บให้ได้หัดรักอย่ากลัวเสียใจร้องไห้ให้ตายก็ไม่เป็นผลเมื่อคนเขาไม่รักก็อย่าไปรักเขาเมื่อคนเขาไม่สนก็อย่าไปสนใจอย่าเก็บมันมาใส่ใจเก็บน้ำตาไว้ห้ามไม่ดีว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกหัวใจคืนคมรักทมอุราอกหักเป็นธรรมดา จะร้องไห้ฟูมฟายให้มันได้อะไรเมื่อคนมันจะไก็ปล่อยไปอย่าไปรั้งถ้าคนมันบ่รักก็อย่าไปรักช่างมัน รักอย่ากลัวช้ำอย่าร้องไห้ฟูมฟายให้มัน
ครับเดี๋ยวเดินได้ตะกี้ถึงป่าเดิน ก็ผมมาป้าพี่ตุ้งนะครับเดินไป บริเวณที่ตั้งใจครับที่จะลงไม้ลง ที่มันอยู่กับรมได้นะครับเหมือนที่บอกกับเพื่อนๆไว้ตั้งแต่ตอนคลิปนะครับเดี๋ยวก็เด็กเดียวพี่ตุ้งก็เดินนะครับสำรวจพื้นที่อยากให้ทางพี่ตุ้งนะครับเป็นผู้ที่ให้ข้อมูลเดี๋ยวสรุปว่าพื้นที่เนี่ยเหมาะกับอะไรน่าจะลงได้ปริมาณเท่าใดนะครับแล้วก็ วันนี้ เป็นไงมั่งอะนะนะครับพี่ครับก็เชิญเลยครับพี่ครับ
ครับก็อย่างที่คุยกันเบื้องต้นนะครับว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่แต่ว่า ปลูกพืชหลายๆพืชไว้เกือบเต็มหมดแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราสามารถยังจะเสริมจะเติมจะแซมได้นะครับอีกยังก็ยังพอมีพื้นที่ว่างนะครับเพราะฉะนั้นที่อยากจะแนะนำนะครับพื้นที่พอสามารถแซมมาได้ก็คือหนึ่งนะครับสละอินโดนะครับถึงมันยังต้องการแซงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับสองนะครับมีโกโก้นะครับโกโก้ก็พอจะแซมได้นะครับโดยสัญชาตญาณของโกโก้เองนะครับก็ไม่ได้ต้องการแซง100%นะครับแล้วก็ในเรื่องของกาแฟนะครับก็พอจะเป็นพืชที่แซมไปได้นะครับในที่เราประมาณเนี้ยนะครับแซมได้นะครับในกลุ่มของสมุนไพรนะครับสมุนไพรที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันการปลูกพืชให้มันอยู่รวมกันเป็นป่าที่สมดุลทางธรรมชาติมันก็สามารถ ทำได้นะครับแล้วก็ มีรายได้อีกหลายๆทางในการในจากพืชหลายๆระดับนะครับเลือกกันเราคอยเอาไปขายนะครับนอกเหนือจากไปกินนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับ
โอเคได้ตรงตัวนี้พื้นที่ผมคงกระชับขึ้นสำหรับวันนี้ก็คงจะ
ก็อย่าไปรักช่างมัน
ทิ้งท้ายไว้ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมขอบพระคุณทุกคนที่รับชมและข้อมูลนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
รักอย่ากลัวช้ำ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป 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 จะร้องไห้ฟูมฟายให้มันได้อะไรเมื่อคนมันจะไปก็ปล่อยไปอย่าไปรั้งถ้าคนมันบ่รักก็อย่าไปรักช่างมันหากรักอย่ากลัวช้ำ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป